มาเจอกันทุกวันพฤหัสและศุกร์นะคะ จะมีรีวิวใหม่ๆ
ฮัลโหลทุกคนพี่กุลแฮมเองนะคะ ก็มาเจอกับพี่กุลอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึง item ของ ikoo สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก ikoo นะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขานำเข้าจากประเทศเยอรมันนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดูแลผมโดยเฉพาะ ผมในที่นี้เนี่ยเขามีตั้งแต่ treatment mask ใช่ไหมมีหวี มีสเปรย์กันความร้อน มี scrub ต้องบอกว่าพี่กุลนะรีวิวไปหลายตัวอย่างตัวแรกที่เคยรีวิวเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะไปอ่านเพิ่มเติมได้เป็นบล็อกของพี่กุลนะ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็น treatment mask นะคะ ก็คือเป็นมาร์คผมที่เป็นหมวกเนาะ วันนี้พี่กุลไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาพูดถึงนะคะ แต่ว่าจะขอแปะรีวิวไว้ประมาณนี้เลยนะ คือตัวนี้เนี่ยตัว treatment mask ที่เป็นหมวกเขาจะเป็นมีทรีทเมนต์ในตัว พอเราใส่หมวกปุ๊บ แล้วเขาจะมีแบบสติกเกอร์ให้แปะใช่ไหมทุกคน พอแปะปุ๊บ แล้วมันจะแบบในนั้นอะในหมวกนั้นมันจะมีครีมที่เป็น treatment mask อยู่ทุกคน เราก็สามารถทำอย่างอื่นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการเล่น iPad ทำกับข้าว เอ้ยทำกับข้าวอาจจะมากไป อาจจะไปแบบเล่น iPad ดูซีรีส์อะไรเงี้ย ก็คือสามารถมาร์กผมในขณะทำอย่างอื่นไปได้ ถามว่าดีไหมดีมากทุกคนแบบมันจะมีหลายสูตรให้เลือกด้วยอะมีแบบผมเป็น volume ผมแห้ง ก็ทำให้ผมชุ่มชื้นก็มีอะไรเงี้ย คือแบบมันมีเยอะมาก มีหลาย มีหลายอย่างให้เลือกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก่อนนะคะ ก็จะมี สาม อย่างด้วยกัน อันแรก ตัวนี้นะคะจะเป็น Scrub นะคะ เคยไหม เคยงงไหมว่า เฮ้ย เกิดมาเนี่ย เราต้องใช้ Scrub กับผมด้วยเหรอ พี่กุลงงมากตอนที่แบบอ่านครั้งแรก Join the Scrub เอาไว้ใช้กับหัว เออเอาไว้ใช้กับผม Scrub ยังไง Scrub ผม ปกติเคย Scrub แค่ผิวใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาเป็น Scrub ที่มีเกลือ เกลือด้านในเนี่ยจะเป็นแบบเม็ดเกลือใหญ่ๆ sea salt เลยทุกคน แล้วก็ในนี้เนี่ยเขาเป็นคล้ายๆครีมฟองแบบนุ่มๆ ง่ายๆเลย ให้เพื่อนๆสิ่งที่พี่กุลชอบนะ หลังจากใช้มานะคะ ก็คือการราดน้ำลงบนหัวทีนึง คือเหมือนเราล้างล้างผมด้วยน้ำเปล่ารอบนึงใช่ไหมทุกคน แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย Scrub นะ พอ Scrub ปุ๊บตัวตัวใน Scrub เองอ่ะเขาจะเป็นเหมือนแชมพูในตัวทุกคน พอเพื่อนๆเนี่ยถูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ราดน้ำลงไปนิดนึง พอผมเปียกขึ้นเนี่ยให้ถูอีกที พอเรานวดหัวอีกทีนึงนะทุกคน มันจะเป็นแบบฟองขึ้นมาเลย เหมือนเราแบบสาดด้วยแชมพูเลยอะ คือใน Scrub เนี่ยเขามีแชมพูอยู่นะคะ อ๋อหัวยุ่งแล้วล่าสุด <laughs> นะคะ ก็เราก็ Scrub ไป Scrub ไปใส่น้ำปุ๊บถูต่อนวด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  มันก็จะเป็นเหมือนแชมพูแล้วเราค่อยล้างออกนะคะทุกคน ตัวนี้เขาช่วยแบบดีท็อกหนังศีรษะด้วยนะ สำหรับใครที่แบบผมมันเร็วผมมันมากๆนะคะ หนังศีรษะมันนะ ก็ควรซื้อตัวนี้ไปใช้ เพราะว่ามันจะช่วยลดเรื่องหนังศีรษะมันได้นะคะ ตอนนี้แบบคนรีวิวเยอะมากๆเลยนะใน Facebook อ่ะพี่กุ้นแบบเห็นแล้วก็เออควรลองควรลองแต่ดีจริงนะคะ ตัวนี้ต่อไปนะคะเป็น item ของ ikoo เหมือนกันนะ คิดว่าสาวๆที่แบบหนีบผมทำผมบ่อยควรมี ตัวนี้จะเป็นสเปรย์กันความร้อนนะคะ นี่ให้ดูนะ ตัวนี้เลยเป็นสเปรย์กันความร้อนนะทุกคน เอาไว้ฉีดก่อนที่เราจะหนีบผมทุกคนมันจะช่วยกันความร้อนให้ผมเราไม่เสียได้นะคะ แต่ถามว่าพี่กุ้นใช้ไปเยอะยังยังไม่เยอะทุกคน เพราะว่าอะไรผมสั้นมากหลังๆตอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้หนีบเลยนะคะ ก็เลยมาได้ใช้อีกตัวนึงอะเอ้าเข้าของเฉย เข้าของเฉย งงมาก คือตัวนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมสั้นแล้วใช้ได้ หวี ผมสั้นหรือผมยาวก็ต้องใช้หวีใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่แค่หวีธรรมดาอะให้มาดูก่อนให้ดูนะ มันเป็นหวีที่มีความพิเศษ เอ้ยเอ้ยยังไง คือว่า <laughs> มันเป็นอย่างนี้ทุกคน ตรงเนี้ยมันจะมีสองซี่นะ ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเปล่าเห็นปะมันจะเป็นหวีที่ซี่สองชั้นน่ะอะฝั่งนี้สองชั้น ฝั่งนี้ชั้นหนึ่ง แล้วก็ฝั่งเนี้ยมันจะไม่ถี่ทุกคน เราก็สามารถเอาไว้หวีผมที่แบบสังกะตังได้เลยนะคะ ใช้ฝั่งที่มันกว้างๆเนี่ยหวีนะ แล้วฝั่งแคบๆคือเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำให้ผมเราดูมีวอลลุ่ม เฮ้ย มันจะวอลลุ่มยังไง เวลาเราผมสั้นแล้วผมเราจะแบบแบนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนอะผมเราแบนมากเลยนะ ถ้าเราอยากให้ผมเรามีวอลลุ่มใช่ปะเราจะทำอย่างนี้ เปิดขึ้นไปปุ๊บ เปิดหนึ่งนะคะ เปิดเม่งหนึ่งอ่ะ เหมือนเรา เหมือนเราแบบเปลี่ยนแสกมาอย่างนี้ เท่ๆหน่อยไม่ใช่ คือ แล้วเราก็ดึงผมตรงนี้ขึ้นมาทุกคน แล้วเราก็เอาฝั่งที่มีสองชั้นอะเป็นแบบสองชั้นแบบเนี้ย ยี ยีผมงี้ปุ๊บ นี่เพื่อนๆเห็นไหม ยีแบบนี้ เออ มันจะแบบ มันจะดูประหลาดนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสังกะตังขนาดนั้นนะ ทุกคนถือว่าโอเคนะ อ่ะ ให้ดู เราก็จะยีผมอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็จะออกจากบ้านอย่างนี้เลย ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน พอเรายีผมอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็เอาฝั่งเนี้ย ที่มันควรจะตกลงมาฝั่งเนี้ยกลับมา ปั๊บ อย่างนี้ใช่ไหม ผมมันก็จะเด้งมากทุกคน ดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ตอนแรกมันอาจจะดูแบบประหลาดใช่ปะอะแต่ดูความแตกต่าง ระหว่างเมื่อกี้ที่ผมพิกุลรีบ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 มากเลยเห็นปะจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวนึงสิคะ ไม่ใช่ เนี่ยกับตรงเนี้ยดูแบบมีวอลลุ่มขึ้นมาเลยเห็นไหม เพราะว่าการที่เรายีผมเนี่ยแหละทุกคน แต่ถามว่ามันแบบถ้าทุกคนกลัวว่ายีไม่สวยแล้วมันจะโป๊นะ ง่ายสุดก็คือพอยีอย่างนี้เสร็จใช่ปะมันดูพองขึ้นมาแล้วอะให้ดูความแตกต่าง ฝั่งนี้พอง ฝั่งนี้แบบไม่มีวอลลุ่มเลยทุกคนดูดิ เรียบแป้เลยเห็นปะ มีความแตกต่างมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวว่าแบบมันจะโป๊เดี๋ยวเพื่อนมาแบบเฮ้ยเธอเป็นสังกะตังหรือเปล่าไม่ใช่ เราก็อาจจะเอาตัวเนี่ยที่เป็นซี่ใหญ่ๆอ่ะหวีไปอีกรอบนึง คือแบบ หวีเบาๆ คือเราไม่ได้ทำลายที่เรายีไว้นะ แต่เราแค่แบบจัดทรงข้างนอกให้สวยอะไรแบบเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยมันก็จะโอเคทุกคน แล้วมันก็จะมีความแบบ volume ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่เรียบเท่าฝั่งนี้ แต่ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้น volume เวอร์ volume จ๋าขนาดนั้นเนาะ โอเค ทุกคนวันนี้นะพี่กุลมาพูดถึง item ของ ikoo คือมันเป็นของที่ใหม่มากๆในเมืองไทยทุกคน พี่กุลก็อยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู คือบางคนอะไปที่ EVEANDBOY ใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างมันคือยังไง ที่จริงอ่ะเขาจะมีพวกแบบแชมพูครีมนวดอะไรแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้ถ้าพี่กุลได้ลองใช้ยังไงค่อยมารีวิวอีกรอบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่กุลมีโอกาสได้ลองของของ ikoo อ่ะสี่อย่าง ก็คือมีสามตัวนี้กับตัวทรีทเมนต์มาที่เป็นมาร์คผมที่เคยรีวิวไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นของคุณภาพที่ดีเลยทุกคน ก็ลองไปดูนะ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบชอบดูแลผม คือช่วงนี้พอมันเป็นโควิดใช่ไหม เราอาจจะไม่ได้ไปลงทุนกับแบบหน้ามาก เพราะว่ารองพื้นบางทีเราก็ไม่ใช้ เราใช้แค่แบบคอนซีลเลอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ว่าผมเรายังต้องสวยทุกคน เพราะคนยังเห็นผมเรานะคะ เพราะฉะนั้นลองดูลองลงทุนกับ item ผมดู ไม่ว่าจะเป็นคนที่หนังศีรษะมันต้องการดีท็อกผมนะคะ หรือว่าหรือว่าผมลีบ ผมไม่มี volume อะไรเงี้ย คือเขามีพวกแชมพูตอบโจทย์พวกนี้หมดเลยนะ ไว้เดี๋ยวยังไง ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีแล้วกันเนาะ โอเค ถ้างั้นวันนี้นะคะ พี่กุลขอลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย